สวัสดีตอนเย็นครับ พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศใกล้ๆบ้านผมครับ เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศ ขับรถมาเล่น <laughs> มาร้านค้าก็ เลยเตลิดร้านค้ามา เข้าไปนี้ก็เป็น มีทั้งข้าวทั้ง ข้าวโพดแล้วครับ ที่มองเห็นอยู่ ไม่ เคยเข้าไปหน่อยหนึ่งครับ ไม่ได้ ถึงจะอยู่แถวนี้ก็ไม่ได้เข้าไปแล้วครับ มันเป็นป่า ไม่รู้ป่าชุมชนอะไรของเขาไม่รู้ โครงการหลวงอะไร ผมจะพาเพื่อนเพื่อนเพื่อนเดินเลาะครับ เจ้าของนาเจ้าของไร่เขาบ้านอยู่นู่นครับ มองเห็นอยู่ ผมก็ไม่รู้จะถ่ายอะไร ถ่ายมากก็ วันต่อๆไปก็จะไม่มีคลิป ถ่ายให้เพื่อนๆดูอีก <laughs> ถ่ายมากถ่ายยาวเกินไป อันนี้เป็นข้าว กำลังเป็น ยังไม่เป็นเม็ดหรอกครับ ไม่ได้อนุญาตเจ้าของเขาเลย ไม่เห็น <laughs> แต่เขาไม่ว่าหรอกครับ งามงามนะเนี่ยข้าว ใกล้ๆตรงนี้ไม่มีน้ำครับ แต่น้ำเต็มคลองครับ เขายังไม่สูบเข้ามา ผมปรับกล้องไม่ค่อยเป็น ฝากเนื้อฝากตัวเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ดีใจครับที่เพื่อนมาดู อาจจะเดินใช้เวลาสักหน่อยครับ ผมตัดต่อไม่เป็น เสียงนกเอี้ยง มันตีกันอยู่ไกลๆครับ <laughs> สงสัยที่นอนของมัน คง เพื่อนๆคงไม่ได้ยินหรอก แต่ผมได้ยินอยู่นะ จะไปได้หรือเปล่าเนี่ยผมไม่ค่อยได้เข้ามา ตรงโน้นก็เป็นนาข้าวครับ มีแต่ทางงัวเดิน เดี๋ยวผมดูก่อนครับ จะลงไปได้ไหม ไม่อยากไปถ่ายแถวบ้านรำคาญแม่บ้านครับ ผมเคยมาถ่ายเหมือนกันครับ ตรงทางนู้นถ่ายพัก นานแล้วครับ เอาแค่นี้ละครับ สวัสดีครับ อันนั้นเป็นบ่อ ไอ้บ่อเก็บน้ำหรือมั้ง เดี๋ยววันหลังจะไม่มีอะไรถ่ายให้เพื่อนดูครับ ถ้าถ่ายหมด อันนู้นเป็นข้าวฟ่างครับ ออกดอกเต็มเลย เห็นอยู่ไกลๆนะครับ สีน้ำตาล งัวคงกินไม่ทันครับ นั่นบ้านเจ้าของเขา มันมีทางเดินเข้าไปครับทางนู้น เจ้าของบอกผมทุกวันเลยบอกว่าเข้าไปหาถ่ายทำคลิปดิ ทำนู้นทำนี้ เพราะว่าตามสบายเลย <laughs> เกรงใจเขา สวัสดีครับ แค่นี้แหละครับ